ปาดปาดปาด ว่าจั่งใดเนี่ย พ่อเฮาสูนขนาดนี้นี่ ผู้ใดทำให้ลูกชายเฮาเดือดปานนี้ละแม่ๆ โอ้ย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 นะ โพสต์นี้ให้โอกาสคืนนี้ว่าซั่น มาอ่านดูนำกันนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิฉายหนังใหญ่ว่าซั่น ว้าย เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เดี๋ยวเจอนะ พรุ่งนี้จะฉายหนังใหญ่ ยุบหนอ พองหนอ ใจเย็นหนอ ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยนะ ถ้าไม่อยากอับอายไปถึงญาติพี่น้องวงศ์ตระกูล ให้เวลาถึงเช้าเด้อ อุ้ย ยังให้โอกาสนะ ผู้ใดรู้ตัว อย่านะ คนผู้นี้ถ้าบ่มีความจริง มีหลักฐานของจริง บ่กล้าที่จะออกมาหังซี่เด้อ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเฮาสินอนหลับละทีเนี้ยนะ เมืองไทยตื่นก่อนเบลเยียม ข้อยสิบ่ต้องมานั่งเฝ้าตอนเช้า 7 โมงเช้า ตี 1 เบลเยียมบ่พี่น้อง ปะโท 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 คอมเมนต์รัวๆ ใจเย็นๆ พ่อ อุ๊ย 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 สินอนได้บ่นอ ช็อกอีกแล้ว แนวใดอีกล่ะพะนะ โอ้ย บ่ได้นอนกันละทีเนี้ย แม่ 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 เริ่มเลยพ่อ โอ้ย ห่วงใยกำลังใจเด้อ เย็นไว้โยม เย็นไว้ ยุบหนอ ยุบหนอนะฮะ ถ้ามันหนักหนาพองหนอแตกมันทีเดียวเลยพ่อเอ้ย เนาะ เอ้ย รอเด้อ รอ ฟ้าวเด้อ เขาให้โอกาสอยู่ ตอนนี้กี่โมงละบ้านเรา ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมง เหลืออีก 5 ชั่วโมงอะ ให้ตื่นสายหน่อยนึง 7 โมง อย่าว่าเด้อผู้ใหญ่บ้าน อีได้นอนบ่นะ 7 โมงถึง 8 โมง ให้เวลาอีก 6 ชั่วโมง ฟ้าวเคลียร์ก่อนที่หนังจอใหญ่สิออกมาอายทั้งตระกูลเด้อ อุ้ย อันหยังน้อ เรื่องในผู้ไม้บ่หือ เอ๊ะ ไปใดน้อ หรือว่าจั่งใด โอ้ย หรือคำเว้า คำโพสต์ คำถาม อันใดน้อ แม่เอ้ย ซอยข้อยเด้ <laughs> อุ้ย เพราะว่าแต่ละวันนะ พันดราม่าจักมุมใด มุมที่เข้ามา กวนศิลปินในวง หรือว่ามุมใดล่ะแม่เอ้ย งานเนี้ย เอ้ย เอา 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 รอติดตามชมเนาะ รอฟังผล เชื่อเลยว่า 5 ชั่วโมงนี้นะ ลูกชายเฮาจะมีสติได้สติกลั่นกรองนะ ออกมาอย่างเฉียบขาดและเฉียบพลันนะ ถ้าไม่เต็มที่นะ หนังใหญ่คงไม่ได้ออกมา อายทั้งตระกูลนี่เว้ย เสียวเด้เนาะ ย้านกันเด้อ อย่าหัดเล่นกับระบบ อย่ารู้สึกเล่นกับความรู้สึกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายนะ รู้ตัวให้ฟ้าวไวๆ ก่อนที่จะพัง ให้คิดถึงอนาคตตัวเอง อย่าท้าทาย ถ้าท้าทายเราจะเจอความจริง เชื่อยาย ยายเตือนเด้อ ยายเป็นห่วงนะ อย่าให้พ่อได้สูน เว้ย สิได้นอนบ่แม่เอ้ย อ่ะ รอค่ะ รอลูกชายเฮาเนาะ